สีม่วง น่ากลัวสีชมพูอีก จ้ะ ทำไมน้องเขาทำหน้าตัวนะ เอาสีอะไร สีชมพูโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ตรงตรงตามเพศนะครับ
<chuckles> น่ารักเชียว <chuckles>
อะไร
ครับไปอ่ะเชิญนะ เอาสีอะไร
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหลังๆ
อ๋อ เด็กๆกิจกรรมเรายังไม่จบนะลูกอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามีแจกของเล่นเกมอีกนะคะ
เอาสีอะไรฮะ ชมพู
คุณครูขาน้องๆถ้ายังอยู่ได้ให้อยู่ต่อนะคะเรามีเกมเล่นกับพี่รุธอีกนะคะ เรามีของแจกอีกเยอะกล่องดินสอยังอยู่เพียบเลยค่ะ
สีอะไร
ตัวเองตัวเองเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปนะนั่งรอก่อนเลย
อย่าเพิ่งกลับนะลูก
เอาสีอะไร
เขียวครับ
สีเขียว เดี๋ยวผมเอาเองก็ได้สีดำ
เดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปรวมกันนะคะน้องๆทุกคนนะคะ
สี ชมพูจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณครูทุกท่านด้วยนะคะเรามีของให้คุณครูทุกท่านด้วยนะคะ
สี ม่วงโอเคม่วง อ่ะ
อ่าเร็วๆหน่อยครับ พี่รุธข่าวไม่สุดจริงๆหรอ
สี
ชมพู
ชมพู ชมพูจะหมดแล้วนะ
เก้าอี้เหรอ ไม่น่าเกลียดค่ะนั่งเก้าอี้
ไม่น่าเกลียดแล้วฮะไม่เป็นไรแต่เข่าผมเริ่มเมื่อยแล้ว
ไม่น่าเกลียด ว่างั้นแหละ
สี
แดง
เจ้าแดง สี เหลืองอ่ะเหลืองเหลือง
เออสีดำสีขายไม่ดี
คางเป็นไรอ่ะคางเป็นไรอ่ะ ขี่รถชนประตู ยอดนะครับเด็กแว้นนี่หว่านะครับอ่ะสีดำใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง สี
ดำ
ดำเออนี่มันต้องผู้ชายแท้ๆต้องอย่างนี้
ป้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อย่าไปขี่รถชนประตูอีกนะอยู่ไหนละ สี
เหลือง
เหลือง สีแขนเป็นไรอ่ะ ขี่รถชนประตูเอาซ้อนเข้ามาใช่ไหม <laughs> สีอะไรนะ
สีชมพู
ชมพู อะไรนะใครเรียกเรา สี
ชมพู
ชมพู ชมพูหมดแล้วอ่ะ
หลังหลังๆก็ขาดทุนนะเนี่ย
ใครขาดทุน
ไม่มีชมพู
ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าหมดโอกาสเลือก
สี
สีฟ้า
สีฟ้า น้องมีรสนิยมมากจริงๆสีฟ้าอ่านี่
<chuckles> ชอบสีฟ้าชอบ
คนนี้รู้สึกว่าจะตัวใหญ่ที่สุดสีอะไร
ชอบ
ในอะไรคะ
สีดำ แมนมาก เอ้น้องครับน้องชื่ออะไรนะ ชื่อบีมพี่เกดครับพี่เกดรับเป็นลูกไหม
ได้ลูกแม่เกดค่ะ
รุ่นรุ่นรุ่นใกล้ๆกันนะฮะอายุใกล้ๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด
น่ารักงี้เป็นลูกได้ ลูกอ้อม
อ่ะ
ลูกสาวคนโต
สี ม่วง สีอะไร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเอาเขียวนี้หรือเอาเขียวนู้น อันนี้นะ
น้องๆถูกใจกันไหมคะ
เงียบฉี่
กำลังตื่นเต้นอยู่กำลังดูอยู่ เดี๋ยวเรามีเกมมีของแจกอีกเต็มเลยนะลูกอย่าเพิ่งกลับกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามีเต้นกับพี่ Rujy ด้วย
สีฟ้า สี
แดงครับ
แดง สีอะไรเอ่ย
ตาล
เฮ้ยน้ำตาล
<chuckles> คนแรกคนแรกที่เลือก <laughs>
สีอะไร สี ดำ สี ดำ
คุณครูคะ
อะไรนะ
เขียว
เขียวไม่มีสีเขียวเนาะ อ่ะสีเขียวนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
สีฟ้ามีสองสีอ่ะเอาอันนี้ หรืออันนี้ สีอ๋อให้แล้วขอบคุณครับแม่เฮ้ยนี่อนาคต ดูมีศิลปะมากเลยนะดูดิ สีอะไรนะ สีฟ้า สี
พี่ตอนเอาของมาเก็บในรถอ่ะ เอาไปเก็บรถแล้ว
ในที่สุดเราก็เจอคนวาดเราหน้าตาดีนะครับ
โอ้ยหล่อมาก
เดี๋ยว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 ได้ป่ะ
หล่อมากอ่ะดูดูดูโห
หน้าตาดีนะครับน้องครับน้องน้องเป็นคนที่เข้าใจอะไรถูกต้องนะครับ
เอาพี่รุธ
ถูกแล้วล่ะนะฮะ
พี่รุธกลางหน่อยกล้องอยากเห็นอันนี้อันนี้คล้ายตัวจริงมากเลยเนี่ย
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
อ่ะ
ไม่บอกจะดีใจหรือจะเสียใจ โหน้องๆที่นี่รักศิลปะกันทุกคนเลยใช่ไหมคะเนี่ย คุณครูคะ คุณครูนวลจันทร์คะ น้องๆใช้เวลาวาดกี่วันคะเนี่ย ครึ่งวันเหรอคะโอ้โหสุดยอดมาก คนสวย
น่ารักอ่ะถั่วงอกเลยนะครับผมชอบหัวโตนะตัวตัวรีบเหมือนตัวจริงเด้เลย สีดำเหรอ เอออันนี้อันนี้อันนี้ดูดี สวยไหม แต่ออกแนวเป็นผมเป็นนักโทษไปนิดนึงนะครับลายคาดดำเลย เป็นโจร อ่ะมา สี
จนจนหมดหรือยังคะ วันนี้นักเรียนมาครบไหมคะคุณครู ขาดอยู่สองคนเดี๋ยวก็ฝากไว้ให้ อ๋อ
ให้นาย
แจกไม่หมดเราก็ฝากไว้ที่นี่เพราะเรานับจำนวนคนมา
เดินมาสิ มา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 
เขินเหรอคะ? <chuckles>
ดูสิเอาสีอะไร สีม่วง
คนนี้ต้องเรียก <chuckles>
ในอนาคตอย่าอย่าอย่าไปชอบสีมันสีม่วงมากนะอันตราย สี <laughs> จริงเหรอทำไมชอบสีม่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณเงาะ เดี๋ยว
ไม่รู้ <laughs> มันมาแต่สัญชาตญาณหรือเปล่า
ใช่น้องยังไม่รู้เรื่อง
อนาคตเปลี่ยนเป็นชอบสีดำยังทันนะสีม่วงมัน
<laughs> น่ารักทุกการ์ดเลยนะเนี่ย ไม่บอกก็สุดท้าย
อะไร ถ่าย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ออกแนวเป็นจดหมายรักนะ นะเปิดออกมาอาจจะมี I love you อะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะเอาสีอะไร
โอ้โหน้องคนนี้ใส่เสื้อพี่ Rujy ยิ้มชัดมากเลยเนี่ย
โทษนะครับพี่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 แฟนคลับทำเสื้อมาผิดไซส์หรือเปล่า
ไม่
ทำไมดูมันเต็มเต็ม
ไม่เขาวัยรุ่นเสื้อฟิต ยังมีข้างหลังอีกหนึ่งเห็นหน้าพี่ Rujy เต็มหน้ามากเลยอ่ะสุดยอด เห็นไหมพี่ Rujy ยิ้มกว้างไหม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคุณครูนะคะไม่ทราบคุณครู ทั้งหมดกี่กี่ท่าน มีคุณครูด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ หมดพอดีเป๊ะเลยอ่ะ สุดยอดเราคำนวณเอาไว้แล้ว
อ๋อน้องหน่อยพร้อมคุณครูค่ะเดี๋ยวคุณครูต่อแถว เริ่มจากหมุนหมุนหมุนยังไง
ทำไมถึงชอบสีม่วงครับ
เดี๋ยวหมดน้อง
ไม่รู้เลยใช่ไหมมันมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ปะ
อันนี้เหลือเดี๋ยวฝากคุณครูไว้เซตนั้นมา
จริงๆอย่าไปชอบมากสีม่วงมันเป็นสีที่น่ากลัวนะ